สองสิ่งเลยที่ลูกค้ามักจะทำผิดพลาดกันบ่อยๆนะคะสำหรับการวิเคราะห์ FMEA อันดับแรกจะเป็น Process Work Element ค่ะ หรือที่เป็น สี่ เอ็ม ที่พวกเราวิเคราะห์กันนี่แหละ ไอ้ สี่ เอ็ม ตัวนี้นะคะ ลูกค้ามักจะคิดว่ามันเป็น สี่ เอ็ม ทั่วไปก็คือ Man Machine Material แล้วก็ Method แต่จริงๆแล้ว สี่ เอ็ม สำหรับการวิเคราะห์ FMEA ค่ะ จะเป็น Man Machine Material และ Environment ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ Method มาคิดแทนเนี่ย ไอ้ตัว Environment หรือสภาพแวดล้อมที่มันมีผลกับกระบวนการเนี่ย มันจะถูกลืมคิดไปนะคะ แล้ว Method เนี่ยที่มันหายไปเนี่ยมันไปอยู่ตรงไหนหรือเราไม่ต้องพิจารณาเลย ในส่วนของ Method ที่มันหายไปมันไปแทรกอยู่ในตัวของ Man เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือที่เจอเยอะๆเลย อันดับสองค่ะที่เจอเยอะไม่แพ้กันก็คือจะเป็นความสับสนระหว่าง Failure Cause Failure Mode และก็ Failure Effect ค่ะ ถ้าอธิบายง่ายๆเลย Failure Cause คือสาเหตุของความล้มเหลว Failure Mode คือรูปแบบของความล้มเหลวนะคะ แล้วก็ Failure Effect ค่ะ คือจะเป็นผลกระทบของความล้มเหลว Failure Cause เนี่ยหาได้จากไหน Failure Cause ค่ะ หาได้จากภาคปฏิเสธเนาะของฟังก์ชันสำหรับตัว Process Work Element หรือภาคปฏิเสธของฟังก์ชันสำหรับ สี่ เอ็ม ค่ะ พอเราได้ Failure Cause มาเสร็จปุ๊บนะคะ การทำผิดแบบนี้ การตั้งเครื่องผิดแบบนี้ จะทำให้เกิด Failure Mode อะไร นั่นหมายถึงกระบวนการผลิตจะเป็นยังไง ถ้าคุณตั้งเครื่องผิด กระบวนการผลิตจะเป็นแบบไหน และถ้าเกิดกระบวนการผลิตที่มันผิดๆแบบนี้ จะทำให้เกิดผลกระทบอะไร นั่นก็คือ Failure Effect ค่ะ ลูกค้าสับสนมากระหว่าง Failure Effect และ Failure Mode นะคะ ขอให้จำไว้ว่า Failure Cause ค่ะทำให้เกิด Failure Mode และ Failure Mode ค่ะทำให้เกิด Failure Effect ซึ่งตัว Failure Effect เนี่ยก็จะไปสัมพันธ์กับตาราง S หรือตาราง Severity ด้วยนะคะ เดี๋ยวในคลิปหน้าเราจะมาอธิบายกันถึงเรื่องของการหา Failure Cause Failure Mode นะคะ แล้วก็ Failure Effect แบบละเอียดกันค่ะ
P V I Consultant. Always ready, always reliable.